ให้ FC ได้ดูได้ชมครับเรียบร้อยไปแล้วมั้งผมว่านะเจ้าเวนอนนี่เวนอนครับ นี่เอานี่บินมาที่ตรงนี้เข้าไปนี่แล้วนี่เวนอนตั้งอยู่เนี่ยครับ นี่ครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไม้ครับดำๆรถมาครับ เรียกอยู่นะครับ รถมาสองคันครับ เดี๋ยวหาที่กลับรถก่อนนะครับ เรียบร้อยแล้วผมว่านะ เห็นมันเรียกทั้งเรียกทั้งครูอ่ะ เนี่ยเจ้าเวนอนเนี่ยบินไปนู่นแล้ว นี่ นี่ติดแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวลงมาให้ดูครับ นกหมานครับนกหมานเวนอนครับ ออกทีไรได้ทุกทีครับ ลายสวยมากครับ นี่ครับลงมาแล้วนี่ครับโอ้โหนี่ดูครับเจ้าเวนอน นี่ไปดูความเก่าครับ ไม่ต้องกลัวครับโอนจริงส่งจริงครับตัวไหนตัวนั้นครับนี่ อันนี้เล่นได้เลยครับเจ้าเวนอนครับนี่ครับนี่ เรียบร้อยหนึ่งแต้มครับเดี๋ยวดูพุ่มต่อไปครับ สวัสดีครับ